เป้หลุดแบบนี้ ป่าครับเอปเป้ จ่อจ่อไม่เหลือครับ เนม่าหลุดมาจังหวะนี้เนม่าเห็นตัวเมสซี่เฮ้ย ครับ มาต่ออีกหนึ่งแมตช์นะวันนี้ดีสาม อะไรวะอ่านไม่ทันว่าชื่ออะไรวะ เดี๋ยวดูทีมคู่แข่งกัน เนี่ยมันเจอแผนเดิมแล้วเนี่ย เบคแฮม ตอเรส คือมาราโดน่าด้วยแต่ละตัวแม่งท็อปจัด ประจวบ ได้เราเจอประจวบวันนี้เดี๋ยวเจอประเจี๊ยบ ประจวบจะกลายเป็นประเจี๊ยบนะครับ อาจจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบก็ได้วันนี้ ไปครับ ประจวบประเจี๊ยบ หมาครับ ประจวบจะโดนลักไก่หรือเปล่าวันนี้ดูก่อนนะครับไม่โดนนะครับ ประจวบแม่งไม่โดนลักไก่อ่ากาบี้ตัดบอลได้ครับเล่นกันหนึ่งสองมา ช็อตนี้เล่นสั้นกันมาครับ ชิปมาเมสซี่โอ้โห มึงไป เตะบอลฝึกเตะบอลที่ไหนมาเมสซี่ มุมจ่อๆมึงล่อออกข้างโกเลยนะ โอ้โหเมื่อกี้สวยจริงครับเมสซี่แม่งยิงออกอย่างงงเลยครับ จังหวะนี้เขาอ่า มาครับ ดูรู้แล้วเขาก็ต่อบอลสวยเหมือนกันเบคแฮมมาหาชมไม่ได้เลยพวกนี้ มาครับจังหวะนี้เห็นเมสซี่อีกแล้วครับ เมสซี่คนเก่าคนเดิมเมสซี่ จ่ายมาที่เปดี้ครับโดนหนักไปได้ แคนไลท์นะครับเข้ามาดักไว้ก่อนได้ครับ มีแคนไลท์พี่ไหนแล้วมันเดลิกนี่ โอ้โห หมุนมาจังหวะนี้จ่ายไม่ดีครับแบ็คแฮมอ่าแบบนี้มีโอกาสที่จะขอใบเหลืองนะครับ โอ้โห ดูดูดูแบ็คแฮมเฮ้ยเสียเหลี่ยมเตโอถึงบอลก่อน จ่ายมาจังหวะนี้ช่องระหว่างกลางครับกาบี้ เห็นเอปเป้ขยับ ไม่ไปครับ เตเกนชิวๆครับ ยังไม่กดดันคู่แข่งเท่าไหร่ครับแมตช์นี้ ไปครับจังหวะนี้โทนี่อดัม อ่าเป็นอะไรครับเนี่ยดิแคนไลท์คุณเด้ขอเคลียร์ทิ้งก่อน เพื่อความชัวร์ เนม่าจะได้หรือเปล่านะ เบคแฮมดิแคทไลท์ ตัดบอลดีมากดิแคทไลท์ ครับเบคแฮมจะเปิดมาทางซ้ายครับ ขวางไม่ได้ครับไตโอ แบ็กซ้ายแน่นอนที่สุดของเราคนนี้ เนม่าโอ้โห ไปเลี้ยงบอลเยอะไปนึงครับเนม่า เทนาโนมองแล้วกระจายมาเบคแฮมจะเปิดเข้ามาจังหวะนี้ ปาฮือตอเลสโอ้ย ดีนะมันยิงเบา โอ้โหเกือบเข้าครับ แผงแผงหลังยังงงครับตอนนี้หลุดมาเอ้าปล่อยเฉยพวกนี้ โอ้โห อันตรายไงครับ แต่วันนี้เปิดมาโทนี่อดัมเคลียร์มาเนม่าโอ้โหเนม่าเอาแล้วครับมาครับโทนี่อดัมโอ้โหเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ ไปได้นะครับ อันตรายครับเมื่อกี้ มาคินยอต เทนนะครับเทนอาโน เบคแฮมเล่นสั้นกันมาครับจ่ายตามช่องมาจังหวะนี้เป็นเบคแฮมหลุดมาอะไรครับ โอ้โห มาแล้วครับโอ้โหบัตโทนี่ ยัง คุมเกมไม่ได้ครับ รู้สึกว่าทางด้านซ้ายจะรั่วนิดหนึ่งครับโอ้โหกาบี้เปิดมาจังหวะนี้ โอ้ยไม่หลุดนะครับ กาบี้จ่ายมาหนึ่งสองกันเห็นเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ มันไม่หลุดครับ มาคินยอต คุมเกมดีไหมครับแผงกองหลังเขา เดวิดเบคแฮม นี่บอลจากเบคแฮมนี่อันตรายมาก เบคแฮมอีกแล้วครับโอ้โห เนม่า อ้าว จ่ายบอลไม่ละเอียดพอนะ เนม่าครับ โอ้โหรู้สึกว่าเขาจะดักตัวเราไว้หมดเลย ครับจังหวะนี้จ่ายมา ครับโอ้โหเปิด
There will be one minute added time.
มากูเด้เขี่ยทิ้งไปก่อนครับ บอลถึงเมสซี่ครับหมุนหนึ่งทีครับอ่าเมสซี่ขอเปิดไปให้กับเอ็มบัปเป้ก่อน บอลไม่ถึงเอ็มบัปเป้นะครับ ประจวบ เจอต่อครึ่งหลังครับครองบอลยังไม่ดีเท่าไหร่วันนี้ อาจจะต้องมีการขยับตัวนิดหนึ่งนะ
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away?
อาจต้องเปลี่ยนเบอร์นา โดซินบาลงมานะครับ โร ดี้หรือ
Substitution for Barcelona, number twenty-two. Coming on to replace him is
มาครับ
number four, Bernardo Silva. Substitution.
อูตี จังหวะนี้มา ได้อยู่ครับ รู้สึกเกมลุกมันไหลมากในทีมฝั่งตรงข้ามตอนนี้กูเด้จะเอาอยู่หรือเปล่าเอาอยู่ครับกองหลังเอาอยู่ เบอร์โดซินบาโอ้โหเก็บบอลไม่ได้ครับ จ่ายมาจังหวะนี้เบอร์โดซินบา เปเป้ เหลียวซ้ายมองขวาไม่มีใครครับ จ่ายที่เมสซี่เมสซี่ เมสซี่ครับโอ้โหเมสซี่ คืนไปก่อนนะครับโอ้ย มาครับโทนี่อดัม ผลเสมอนี่มีผลมากนะเพราะทำให้แต้มเราลดนะฮะ จอดกลับมาเบอร์โนซินบา โอ้โหไป
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
มาโอ้โหควา ยสวยแบบนี้ เป็นสั้นกัน มาครับตะจ่ายตามช่องมา เอ็มบัปเป้ได้ไหมอือ เอ็มบัปเป้ครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้หลุดแบบนี้ มาครับเอ็มบัปเป้จ่อจ่อไม่เหลือครับอือ รอจังหวะมานานมาก ต้องรอเขาพลาดแบบนี้ครับถึงจะได้ อ่าเปลี่ยนตัวด้วยเปลี่ยนตัวด้วยครับ เป็นงานหนักนิดนึงนะครับ มาครับ ต้องดูว่าเขาจะ เปลี่ยนใครเข้าใครออกนะ
Substitution in progress.
เปลี่ยน ใครวะเอาโรดี้เข้านะครับเอากลางรับเขา อูตีบาโตนี่ เปิดมาจังหวะนี้โทนี่อดัมไปเฮ้ยโดนโขกไปหนึ่งทีนะครับ มาแล้วครับเตโอเฮนเดสช่วยเคลียร์ไว้ก่อนโอ้โห บอลอันตรายเหมือนกันครับโอ้โหเป็น เป็นสั้นกันมาครับจังหวะนี้ ไม่มีตัวนะครับโอ้โหดีแคไลท์ โอ้โหดีแคไลท์ไปพลาด ตอกส้นมาครับสวยๆจังหวะนี้เมสซี่ โอ้โหเบอร์โดซิบาเหมือนแบบเล่นไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนมา มาครับ มาเบอร์โดซิบาจ่ายมาช่องนี้เนม่าหลุดอีกแล้วครับโอ้โห เนม่าคือ ออกมาเร็วครับสเตเกน มาครับเตโอคนนั้นเดชนะ มาครับจังหวะนี้ ดีดมาครับ จ่ายมาเอ็มบัปเป้ เนม่าหลุดมาจังหวะนี้เนม่าเห็นตัวเมสซี่เฮ้ย งานไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ครับ เฮ้ยแน่นอนจริงครับ มาครับ ยิงเล่นยิงเข้าระบบครับ รู้สึกว่าเขาจะเริ่มกลัวเนม่านะครับวันนี้ เนม่าหลุดมาแต่ละทีนี่มีมีแต่ปัญหาเนม่าจะปั่นจังหวะนี้โอ้โห เกือบเบิกสกอร์ได้เนม่า โอ้เนม่าหลุดมาทีแล้วมีแต่เรื่องครับ มาครับเมสซี่เปิดมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ได้โขกไม่ของกรอบครับ โอ้โหเสียเอามาเอ็มบัปเป้ โอ้โห ต้อง
There will be three minutes added time.
เขาพยายามจะเซฟเกมรับของเขานะครับ ไม่ให้เสียมากเกินไปนะครับ โอ้โหมาครับ จ่ายให้กับด็อกบาร์หรือเปล่า จ่ายแล้วครับไม่ผ่านนะ วันนี้ประจวบกลายเป็นประเจี๊ยบนะครับลูกเจี๊ยบไปแล้ว สะใจครับเบปเป้ ง่ายจับมือครับไม่รู้ว่าเปลี่ยนเบอร์โดซินบาลงมาทำไมนะ
And we'd like to inform you now that the latest traffic information is currently being displayed on the screen.
ไป ครับโอ้โห ลูกเกมถือว่า สูสีกันครับครองบอลน้อยกว่าครับเป็นเอ็มบัปเป้นะครับ เดี๋ยวดูไฮไลท์ก่อน เนี่ยครับเฟอร์นันโดตอเรสครับจังหวะนี้หลุดมานึกว่าจบไปแล้วครับดูครับตอนนี้คือช็อกหมดแล้วครับ เขาจะจ่ายให้เบอร์เจ็ดก็ยังได้แต่มันไม่จ่ายแล้วแล้วแต่มันครับโอ้โหจังหวะนี้ล้มเกือบไม่ทันครับ จังหวะนี้มีโอ้โหเอ็มบัปเป้ครับ โอ้โห ไม่เหลือครับ โล่งโจ้งแบบนี้ไม่มีเหลือครับดูครับเนม่าครับหลุดมาทีมีแต่ปัญหาครับเฮ้ยนอนจ่ายด้วยครับ ไม่รอดอยู่แล้วครับจังหวะแบบนี้ หมดสิเซฟครับให้ดีดอกบาร์ครับในที่ช่องสิบเจ็ดเปิดเข้ามาได้โคครับโอ้โห ดี เค อาร์ เซฟไปได้ครับตรงตัวเหมือนกันครับ เอาไปตรงตัวก็อาจจะได้ประตูอยู่นะ จ่ายนี้นะครับเม ครับเนม่านะครับจ่ายให้เมสซี่ครับโอ้โห กองหลังยืนเป็นกลวยนะครับ ได้แค่มองครับ นี่แปดสิบเก้าครับเนม่านะครับโอ้โหหลุดแหวกมาไปจะปั่นนะครับติดบล็อกเฉยครับ คือบอกว่าโคตรอันตรายครับในเก้าสิบเอ็มบัปเป้ได้โขกอีกทีครับไม่ตรงกรอบหลุดกรอบไปเยอะเหมือนกันครับ ก็จบเกมไหมครับวันนี้ ดูก่อนว่าเราจะขึ้น ดี สอง หรือยังนะครับ โอ้โหแม่งขึ้นช้าเกิน ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งแมตช์